โอ้แล้วมาเปงกูอะ เวลาลงร่วงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
กลับไปคนหนึ่งเชื่อ เชื่อดิ
พี่พอยกได้ไหมอ่ะ มันมีทั้งสามอย่างเลยนะ
ได้พี่พลอยทำได้
พี่ยกอันนี้ได้อันเนี้ย
แล้วถุงเงินนะพี่
ถุงเงินเนสค่อยๆยกทีละอันได้ไหมล่ะ
ได้ละมันทันอยู่แล้ว
เออเนส
จะขากลับเหรอพี่
เออกลับไปคนหนึ่งไหม
เอาเข้าเลย
นะเอาเลยก็ได้
แล้วก็รีบกันไปเลยนะหนูกับพี่จ่อย
อ่า มัน
รับมือที่หลังรับมือที่หลังเอง
มันไปยากทางมันไปยาก
ให้วิ่งไปกันไปก่อนเลย วิ่งหนีกันเลย
พอ damage ไอ้เหี้ย
มีเราสองคนเลยนะพี่จ่อย
เนสเนสผีผีผี โอ้โหผีเหิดเหิดว่ะเหิดว่ะสั้น
พี่เหิด
เหิดอีหีแหกแม่ตกใจไอ้เหี้ยผีเด็กไอ้ควายเอ้ยกู ตกใจหมด เฮ้ยเน็ต
เออ สัตว์เอ้ย
ผีเยอะมาก
หี
ลงลงเคลียร์เคลียร์พี่จ่อย
เปียเลยนะ
ไม่มีผีพี่จ่อยหนูพี่จ่อยเชื่อตาหลังดิ
<laughs>
แต่พี่พอพี่พลอยใช้โลโดนอะจิ้มผีได้ มันก็จะหมุนตรีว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 อะ พี่พลอยเก่งมาก
ใช้ stamina ก่อนพี่พลอย
ถึงแล้วพี่เหลือพี่จ่อยละ พี่พลอยเขาถึงแล้ว
จะขาดใจ
ตัวอะไรตามตูดผมไม่รู้
มีโนมตามตุด
โอ้ยเจอชมจันทร์ คือต้นไม้ได้ด้วย
ขึ้นต้นไม้นี่โกงจัด
เด็กปาหัวผมใส่พี่จ่อยก็ล่ะ ลวงต้นไม้เลย
<laughs> ต้องเป็นแบบนี้ <laughs> พี่จอยจะไปได้ตอนกี่โมงอะ พี่พลอยเขาถึงแล้วน่ะ
ที่ลอยตัวแล้วตอนนี้
เดี๋ยว เออแช่อ่างกุชชี่จากกุชชี่อะ
จ่อยไปเลย มันยิงไม่โดนหรอกพี่อ้าว มันล้มแล้วมันล้มแล้ว ยิงไม่โดนหรอกพี่วิ่งผ่าไปเลย
จอยผีสปีแล้ว แล้วศพหนูอะพี่จอย
จะคาดหวังกับศพกับแบบ
<laughs> เออพี่จอยจะเอาศพพี่เนทไปก็ต้องเอาของหนูไปด้วยไม่งั้นมันเตรียม
เออน้องต้องไป
ไว้แฟนอะเอาเอาหนูไปด้วยน่ะหนูอยู่ข้างๆน่ะเห็นไหม ซ้ายมืออะ เออเอาไปด้วย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวหัวหนูตก เอา หน้าตามึงไม่น่าเป็นเด็กเลยอะ หน้ามึงแก่แล้วอะ <laughs> ไม่ใช่เป็นผีเด็ก ผีเด็กที่อะไรหน้าแก่แก่ พี่รู้สึกว่าหน้ามันแก่เหมือนกันเหรอ
สองตัว
เนี่ยผีเด็กอะไรหน้าแก่จัง อะ
เยอะจัง
โอ้ พี่พลอยต้องมาเล่นเพื่อนพี่จ่อยแหละไปโชว์สเต็ปว่าจูกยังไง ถึงที่หมายอ่ะ นั่น
<laughs>
พี่พลอยไปเลยพี่พลอยไปเลย
กดเลยพี่
โอ้โห
จุกแล้วแล้วก็ลึกลุ้นขี้จะแตก
ตายตายโดนเลเซอร์โดนเลเซอร์สามสองคนเนี่ย
อะไรวะน่ะ